เฮ้ย
อ้าวอ้าวนั่นดิ โอ้หอยเน่าอ่ะหอยเน่าก็มาดู
อื้อหือ
โอ้เดี๋ยวรุ่นนี้แม่
ยอด
เดี๋ยวเฮ้ย
หมอจูบะ
อืม
เจ้าบองครับเพื่อนๆ
แค่นี้ละป่าไงไม่ได้กินข้าว
เพิ่มแรงซะหน่อย
หุงขาว
หงข่าววะ
เออหุงข้าวก็ได้
โมเมนต์อ่ะโซ่ขวดได้ไหมโซ่ขวดได้ไหม
ไอ้โหเฮียขวดอ่ะ
เออโซ่ โอ้บ่ได้ติดแบนเขาว่าบ่ได้
หัวของของเก้ามากันนะ อย่างเราลืมอ่ะ
ยานอยู่ลืมมาขึ้นรถนะ
ลำละลายวะ
สวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับนะ
เอาออกเอาออกเราลืมมาขึ้นรถนะเอารถนี้ก็ได้เด้อ
วันนี้ก็นัดกันเนาะก็ ยังอะไรยังไม่รู้ครับผม
ผู้เจ้าของร้าน
คุยกันเยอะแยะเลย โอเคมาดูกันครับผมส่งท้ายวันสงกรานต์วันนี้เนาะก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมถ่ายวันนี้แล้วตัดวันนี้
ไปหาบางนี้
<laughs> ปกติคือผมจะไม่ค่อยได้ตัดนะฮะคือทิ้งไว้สัก
อย่า เอาขึ้นรถแพง
สามสี่วันบางคลิปเกือบเดือนนะฮะค่อยลงเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา
มาดูไล่จนจำได้ดิ
ก็วันนี้นะผมจะไปลุยกันนะครับผมว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันไหมนะครับนะก็แบบว่า เฮฮาสนุกนะครับผมว่าวันนี้ก็ได้ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะก็มาผ่อนคลายนะครับนะวันหยุดหนึ่งวันเนาะ
ยัง ก็ยังว่าลืมเอามา
โอเคครับ
ก็ยังว่าอยู่บ้านว่าลืมเอามา ลืมใช่ไหม เออ
โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันครับผม
มันกินมันมันมันไม่มีนะ
นี่ครับแต่ละตัว
เออแค่นี้เอาบังด้วยซะนะ
นี่ครับแต่ละทรง
อย่างว่าลืมเอามา
ยัง
<coughs> ทรงเดิมทรงเดิมก็มีนะครับนะทรงสมัยที่ผมทำเนาะ
เออ
นี่ครับไป
ยัง
เดี๋ยวลุยกัน
ยังบอกว่า เกี่ยวอีก
ชีวิตจิตใจอะ
พกแก้วมาครับแต่น้ำน้ำเมาไม่มีโอเคครับไปอย่าไปลุยกันติดลมกันแล้วครับ นั่นนุ่นนะบังหัวปลาทั้งนั้นนั่นน่ะ เหมือนกับปลามันน็อกอะฮะเพื่อนๆพอมันน็อกแล้วมาเลย คล้ายๆมันปรับตัวไม่ทันฮะคือปลามีอยู่แล้วแต่มันก็มีเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง มันก็จะเห็นเป็นฝูงอย่างนั้นแหละฮะแต่ไม่เยอะขนาดนี้ ก็แบบว่าเขื่อนเขาปล่อยน้ำแล้วเขาก็เอาน้ำเติมใส่ตรงเนี้ยคือแก้มลิงฮะพอเติมปุ๊บน้ำมันหลอนแบบ หนุนสูงขึ้นนะฮะคล้ายๆว่าปลามันปรับตัวกับน้ำไม่ทันฮะ ก็เห็นเยอะ นะครับนะ แต่รอบที่แล้วที่ ผมมามันเยอะกว่านี้นะ แสดงว่าปลามันเริ่มปรับตัวได้แล้วครับ นี่ก็เห็นแต่หัวเล็กๆไม่ใหญ่มากรอบที่แล้วไซส์เกือบฝ่ามืออะลอยเห็นเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ อืม
มันยามกลับ
เฮ้ยนั่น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 วัวเห็นปะ
โอ้ ย เออ
<laughs> กระโดดเห็นเป็นตัวอ่ะ
มันมันต้องมาอยู่กุกนี่เนี่ยกุกยาคากุกนี่จะได้หญิงคำประโยชน์คุณบ่ได้หญิง
อืม ก็เงียบๆหน่อยนะครับวันนี้ ทุกคนเขาก็น่าจะไปเล่นสงกรานต์แล้วฮะ
แล้วไปได้ล่ะ
จักเพียงว่า
โอ้
บ่ม้วนหาแหลมลูกดอกหรอ
โอ้ไซแวนมหาศาล
เด็ก
โอ้
ปานินนะหุ่งเนี่ย
เต็มมุมนี่เลย
เออว่ะให้ห้ามหรือเปล่า
โอ้ปลานิลเต็มมุมนี่เลยครับเพื่อน
ฟังนี่ดิ
มวยมวยมวยไปกุกยุคานะ
ๆอันนู้นอันนู้นลองลองเลยลองเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดดิ
เปิดประเดิมไอปีเปิดประเดิมดิ โอ้อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เปิดเปิดเปิด
ครับ ย่องแล้วครับหาจังหวะกันแล้วครับผม
เปิด
อู้ดัง ละเห็นคนบุลงก้อนที่เนี่ย
โอ้
ลงที่หน้าเขา
คอมนี่ก็มีไอพี่ทางซ้ายอะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
เออเออเออ เห็นปลาครับวันนี้ ตอนนี้สองคนนี้กำลังเลือกไซส์ครับ
ต้องที่จะมีผลนะ
ไซส์ปลาสี่นิ้วห้านิ้วฮะปนกันอยู่ตอนเนี้ย รอลุ้นครับผม
เดี๋ยว
แล้วดะบังไปไหนฮะดะบังไม่เห็นปลา โอ้ไกลนะน่ะนะนุ่น
ไปดิ นี่
ฮะ
ใส่ไงมันอยู่
เหรอ
ดูลางไง
เอ๊ อืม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 
นอกนอกถึง
รอจังหวะครับตอนนี้นั้นรอจังหวะ
อ่าติดถุงเงาเงาอยู่ล่าง
อยู่กับขึ้นอยู่กับขึ้น
ปุ่มปุ่มนอก
อืม
บ่มาบ่ขึ้น
ยังหาอยู่ครับหาไซส์อยู่
ใส่แต่เป็นไงเลยตัวนั้น
เงาต้องแจ้งกันเด้อ
อืมเอาลองดู
ไงน้อยพอ นี่ใครอะ
โอ้
บ่หึงปะ
บ่หึงเหรอ
บ่หึงบ่หึงตัวนั้น
อืม ได้แล้วครับ นุ่นได้ปลาแล้ว ไม่เห็นโตมอยู่ไหนนุ่น หามอยู่ไหม โอ้ เกือบฝ่ามืออ่ะเพื่อนๆ โดนตรงกลางตัวเป๊ะเลยครับ ผลงานนะนุ่นครับ อือหือ ฝ่ามือฮะตัวนี้ สวยซะด้วย ผมยังไม่ได้สักตัวเลย
มาสามตัว
ใส่ยะ เฮ้ย
เฮียพี่เล็กเบิ้งจุเฮียตึกอีลงแล้วตรงนี้ไง
เนอะ
เออฝั่งที่เบิ้งอันป่าน้อยอยู่นี่ไง พอหันไปพอดี
โอ้โห มาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ใช้ปลาแดด ปลาเกลือครับตัวไม่ใหญ่ ยิงยากมากครับผม วันหนึ่งเล็งอีกแบบหนึ่งวันหนึ่งก็ยิงอีกแบบหนึ่งครับผม วันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนห้วยใหญ่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ อยากรู้ต้องมาลองดูครับผม เชโด มาแล้วครับตัวแรก แอมสองมาแล้ว คือมันไม่มีจังหวะอัดเลยครับปลามันลอยแวบไปแวบมาครับ เชื่อไหมเพื่อนๆตั้งแต่เช้าเนี่ยผมเพิ่งได้ปลาเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้อัดให้ยิงนะแต่ผมยิงไม่โดนครับมันไม่มีจังหวะ ก็ชมแบบที่ผมได้ตัวแล้วไปก่อนแล้วตัวนี้ไซส์สวยนะเนี่ย หายป่ะวุ้น ปลาหายไปเลยวะ
เรื่องมันคือดีจังนะวะ
เออเอาเต
เรื่องมันวะ
เดี๋ยวแล้ววะ ลอยไวแท้วะ
โดน
อืม โดนวะ
มันโดน
เฮ้ยเอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยทุกคน อะไรกันอะไรกัน
เอาหลุดวุ้น
รุดหัว รุดยิง
โอ้ อะไรวะ โอ้โหหลุดเว้ย โดนมิ้นว่ะ นิ่งเนาะ น่ะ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 ตอมห้างนะ โอ้ลีลาวุ้นอ่ะ
ลีลาเด้เร็วอีตาย
โอ้มันไหว ไปเดี๋ยวแล้วล่ะ หุ่นจีบอยู่หุ่น นะทางซ้ายนะทางซ้ายนะไปทางซ้ายแล้วเนาะเนาะเนาะ
นอนนอกคนไว้มันบังกกไหมวะเก็บติดกกไหมวะ
ลงดีกว่า เอาเอาเอา โดน อ้าวโบโดนเว้ย
เออ คือห่าคือมันโดน
เสียดหัวไปน้อยเดียว
เออ คือบอกว่าเหลือกว่านี้วะฮี
จังหวะไม่อัดครับโดน จังหวะอัดโดนแล้วหลุด เช็ดโด
ไม่เชื่อ
นี่ฮะเพื่อนๆโดนท้องกันแล้วว่ะ เอาละดีกว่าไม่โดนครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวมาดูตัวกันแป๊บหนึ่งครับ ผมเลี้ยงสายกัน ชึบ นี่ครับ ไซส์ก็พอได้นะ ไม่น่าเกลียดนะ ผมจะลงครับลงไปเดินก่อนตอนนี้ลมเริ่มนิ่งอะ ปลาขึ้นดีครับแต่ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศครับ ตอนมีปลาแล้วก็เดินหนีครับผม <laughs> ตอนไม่ปีตอนไม่มีก็เดินตามหา ปลาหายไปเลยตัวหนึ่งวะวุ้น
ไม่รู้
เออ
มันบอกแล้วมั้ง
ทำไมผมได้สามตัววะ หายไปตัว โดนท้องโดนท้องตรงนี้ก็โดนท้องครับเพื่อนๆนี่ก็โดนท้องอีก นี่ หาย ปลาหาย อยู่แถวนี้ฮะแต่ผมหาไม่เจอ หนึ่งสองสาม ของน้องวุ่น อืมโดนครับ แต่น่าจะโดนหมิ่นครับเพื่อนๆโดนหลัง หลุดครับโอ้ ว่าแล้ว สวยๆซะด้วย เกือบฝ่ามืออ่ะเพื่อนๆโอ้โห เต็งเลยครับ โดนครับ โดนหมิ่นอีกแล้วโอ้ย เพื่อนๆเอ๋ย <laughs> โดนหมิ่นครับ โดนปาก อีหลุดแล้วเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมุนควงสว่านเลยครับ ตรงนี้หันหน้าให้ฮะเล็งตรงกลางโดนตรงกลางครับผม ดีแล้วครับที่มันโดนให้ นี่ฮะ ไซส์ปลาแดดครับ เอาครับดีกว่าไม่โดนครับ ช่วงหนึ่งฮะเพื่อนๆผมลืมบอก ผมหันไปนู่นชะโดขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ตัวเป็นโลฮะ ประมาณโลครึ่งเนี่ยไซส์ใหญ่อยู่ ชะโดป๊อกไซส์โลอ่ะ ผมเอ็นปืนมาไม่ทันฮะมันลงก่อน แต่ยิงตามก้นไปอยู่นะไม่ถูก เสียดาย พอลางๆกันดิ นี่ครับ แต้มหนึ่ง เรียกรวมพลแล้วครับ หิวข้าวกันละ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับเที่ยงละ
ดูด้วยเต็มสูตรแม่นอยู่ คุณจำปิดมาจะกุกไหม
พอบ่พอบ่ปลาเอ้า แม่ใส่โลตัวท่านแม่หันหญิงทึกเรา ยาง กำลังสวยเลย วนไปเอากระสังปลามา
ปลาที่สุดเดียวเขาเนาะ
ไหน เออ
ยิงบ่ทึกมือนะ
เล่นน้ำจังตอนนี้ฮ้อนจัง
เห็นปลาใช่ไงยิงบ่ทึก
โอ้พอจังบุฮึกอ่ะ
ครับย่างปลา นี่หอย
โอ้ฮ้อน
หอย เอาแบบแบ่งง่วมก็ได้ดิ
บ่เอาไงไง
ง่ายไหม ง่ายปาก ว่ามันหลุดมือมันเลย เอาดิตัวใหญ่นะ
เอาดิ
เออตัวน้อยเสียเวลา
เห็นปะโอเคโอเค
เออ
โอ้เนี่ยมันตอมเมื่อกี้ ยังมาเฮ็ด
เกมเกม
โอ้ยยามที่กินค่อยเอา
มันรุนๆนี่เบิดเด้อไอ้ไอ้นู่น
เออเออใส่ไป อืมผมพูดเหมือนน้อยให้น้อยน้อยใหญ่
ฮัดไงไล่อะจอยก็แต่ถ้ารุ่นเนี่ยหอยเกิดปีนี้มันเต็มดี
วุ้นสุกฝืนเข้ามาไว้ให้เป็นพานิดนึงนะ
ฮ้อนจัง
เอาลงน้ำมันไม่เห็นฮ้อนเนาะ
หน้าหรืออ่าผมคิดว่าโอ้หนาว
หน้าหนาว
โอ้
ปลาดีนะเซ็ตดีนะ
หน้าใดหนาวโอ้หน้าหนาว
หนาวเนี่ยหน้าหนาวแล้ว
หน้าเพิ่งหนาวอ่ะดิ
ปีนี้
หนาว
มามาแต่เช้านะ
ปีนี้ได้ประดูไป ที่ว่า
หน้าฝน
ที่ว่าจำไว้ท่านได้ประดู วะ
เอาข้ามรอบเรามาที่แม่รอบหน้าไปเอาไหมแม่
เวลาว่างเวลา แม่วะไม่เช้านี่ กินเลย เดี๋ยวใจหาจะ น้อง
นี่ครับเพื่อนๆของอร่อยของอร่อย
เดี๋ยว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  เอาคือตัดมา เสียให้ไปได้ก่อน
นี่นี่เมีย
โอ้
ทำให้เนี่ย
ร้อนร้อนเลย หาไม้ก่อนครับ
เอา
นี่
เกี่ยวเนี่ย
อย่าบอง
บองอย่างเป็นอย่างนั้น
โอ้ หวัดแหงที่หมูนำกินไหมนะครับยัง
บองบองมันอย่างโบลิละอย่างไร
โอ้ไอ้บ่มักเร็วๆดอกเกี้ยวบองอะแห้งๆเนาะเก็บได้โดน
ไง
เกียบมันห้องให้อย่างมาเขา
สักหน่อยครับ
โอ้มันห้าวดิ มันคือเล่นบ้านนะครับ อยู่แล้วก็ฮ่ากักกักกักขึ้นไปช่วยเฮ็ดไปหัวก็เสียงอ่ะ
ไอ้
อืม
ที่
สารยานจังก็โอ้นั่งอยู่อยู่
ที่ เป๊กเป๊กเป๊กเดี๋ยวบางทีอาเสียงอะ
เออเอาไปเป็นห้าวดิเนี่ย ห้าวใส่ลูกปืน
อืม
อ้าวอ้าว โอ้หอยเน่าอ่ะหอยเน่าก็มา
อืม
โอ้ได้รุ่นนี้ไหมเนี่ย
ยอด
เดี๋ยว
เด้หมอจูบะ
อืม
เดี๋ยวบองครับเพื่อนๆ
แค่นี้ละป่าไงบ่ได้เป็นแผ่น
เพิ่มแรงซะหน่อย
หุงขาว
หุงข้าววะ
หุงข้าวก็ได้
โมแม่นอ่ะโซ่ขวดได้ไหมโซ่ขวดได้ไหม
โอ้เฮียขวดอ่ะ
เออโซ่ โอ้บ่ได้ติดแบนเขาว่าบ่ได้
หัวของของเก้ามันก็น้ำสีนี้นะ
เหรอ
เก้ามาเนอะน้ำสีนี้นะ
โอ้บ่ได้บ่ได้ติดแบนติดแบนติดแบน
เดี๋ยวยอดหลงห้อยกระเป๋าก็ได้ห้อยเตี้ยก็พวกก็ได้
ความสุขแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่บ้านเราหาไม่ได้นะ ยกเว้นแต่ตั้งวงวงที่บ้าน
บรรยากาศดี
บรรยากาศครับผม สุกแล้วครับหอยเรา
เดี๋ยวเพื่อกิน
อ้าวเฮียแล้ว
นี่ครับ
นี่ ทีมกิน
โอ้ ห่วงจังเที่ยวไปเดียวเนี่ย
แก้วหายไปได้ดิ
บ่ได้คาดใจกว่า
ปลูกมาอย่างดี จะกินอยู่เหรอจะกินอยู่นะ
บ่ได้กินกันแล้วกันละ
โอ้ยเฮ็ดคือติวไม่ฮวกเฮ็ดบ่ได้ปะ
ไม่ไม่กินเหนียวบ่เป็นไหมนะ
นี่ห้ามันยิบเด็กคนนี้เป็นไง
เนี่ย
ดังบล็อกแค่กินพอตึงๆนี่ก่อนเนาะ
โอ้ยจังได๋เหรอ
วายอ่ะ
กินมื้อนะกับวุฒินะ
ขวดพันจีนะเอาของฝรั่งมา พันจีหรือพันพันสองเนี่ย โอ้ยของซูเขาโอ้ยบายดิ ซูดิโอ้แต่มันงามกูนี้งามมันนี่อันนี้มันโอ้ไปให้ปีไปอุลุละไปหัวดิ
ว้า
สีงาม
โอ้โห
โอ้
มันมันส้มมะเขือ เซฟตู้เย็นไว้
อืม
ลงนะล้างมือนี่ทางฟังพุ่นกับฟังนี่เดี๋ยวใกล้กันนะ
ฟังฮี
เป็นดาว ดาวลาดซอส
โอ้แมงวันตัวนี้เฮ็ดให้เสียบรรยากาศจังเลยซาทายอย่างสวยเลยเนี่ย อืม อืม signature signature signature
มาต่อไปนี้เอามาต่อพี่
ออกพี่
ไปเพื่อนได้
คักหลาย มาครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับผม
หากินที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
โอ้โห ทำมักแตงโม
โอ้บักแตงโม
นะครับช่วงบ่าย ไปเดี๋ยวบ่ายนี้เราไปหา
กินของง่ายๆก่อน
คงจะเลิกล้มกันแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ ก็หาความสุขกันครึ่งวันฮะอีกครึ่งวันก็ ให้เพื่อนๆน้าๆไป หนุกเฮฮากันที่บ้านนะฮะ ก็อาจจะเดี๋ยวดูก่อน เผื่อได้ไปหาหอยที่หน้าเขื่อนนะครับ ตรงนี้มีหอยเชอรี่ดันขึ้นมา
งานเลย
นี่ก็หาเดินกลับครับ ขากลับเดินเซ่ๆหน่อยครับ
โอ้มีดัง
ช่วงบ่ายลมมาแล้วครับ แต่ถ้าบางบ่ายถ้าไม่มีลมก็ยิงได้ต่อครับแต่วันนี้ลมอะ <laughs> สรุปผลงานวันนี้ครับได้หลายตัวเลย นี่ฮะ <laughs> ปลาย่างกินกันหมดครับผม ก็ถ้าเป็นปลาวันนี้ผมได้สี่ตัวนะครับ ไซส์ก็ไซส์ไซส์สี่นิ้วบ้างแล้วก็เกือบห้านิ้ว อย่างละสองตัวนะครับนะแล้วก็ ไม่ได้ฮะไม่ได้อย่างก็ได้ต้องได้อย่างครับผมก็เลยไปงมเอาหอยมา ลืมครับเดินลงไปแล้วขี้เกียจขึ้นมาเอาครับก็เลยไม่ได้เห็นช็อต หาหอย <laughs> นี่ครับเดี๋ยวทำเอ่อวันนี้ทำ อะไรวะก้อยหอยนะฮะก้อยหอย เดี๋ยวต้องเอาหอยไปต้มให้สุกแล้วก็ควักตาเขาออก ควักมันจะมี ต่อมอะไรไม่รู้ บอกไม่ถูกนะเพื่อนๆ อยู่ที่หัวมันอะเอาออกนะครับ ถ้ากินเยอะๆแล้วมันจะเมา มันจะมึนเมานะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วครับผมเนาะ ก็ ปิดท้ายสงกรานต์ปีนี้ครับ ปีใหม่ไทยเนาะ ก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ก็เป็นการเออเป็น หาบรรยากาศซะมากกว่านะครับนะ หาบรรยากาศแล้วก็พัก เป็นการเออพาน้านุ่นนะครับผมมาพาพวกบางหลังจากที่เขาทำงานมาทั้งปีเนาะ ก็ เป็นวันพักผ่อนของเขาไปด้วยในตัวนะครับนะนะ โอเคครับผม ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ เงี้ยว